สวัสดีครับ พาชมหน่อไม้ช่วงนี้หน้าฝนนะครับออก แทงยอด แทงหน่อเยอะนะครับแบบ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้แม่ก็จะเอาไป ไปอ่าแกงนะครับ ได้ปะ คนถ่ายกับคนทำนะครับ <laughs> จริงๆใช้มีดฟันก็ได้นะครับหน่อไม้ก็
มันออกหลายนอแต่ละเนาะ
หน้าหน้าฝนนะครับ เยอะนะครับแป๊บเดียวดู
หนึ่งสองสี่
เป็นมาหน่อไม้ที่
ห้า หกเจ็ดแปด
ถือว่าออก หน่อได้เยอะแต่ว่า
สิบสองสิบสามสิบสี่หนอสิบห้าสิบหกหนอ
ปัญหาก็คือ เรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ ถ้ามากเกินไปนี่ก็ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หุ่นทั้งหนอกหุ่นอีก
สิบสามสิบสี่หน่อนะครับแป๊บเดียวนะครับหน้าฝนนี่ก็คือถือว่า
ฝนตกให้กระเลงดูฝนตกหัวให้ออกดี
ถือว่า
กูสิเอาแกงใส่ขมุกกูซื้อขมุกน้ำให้เบ็ดนี่
ครับไปแกงใส่ อ่า
มันสิเป็นไหบ่ลงน้ำ
ก็โอเคครับ